จะเป็นฆราวาสญาติโยมหรือพระภิกษุสามเณร การดำรงชีวิตใน ประจำวันก็ต้องมีหลักธรรมนะถ้าไม่มีหลักธรรม การที่จะ ดำเนินชีวิตใช้ชีวิตก็จะ หาความสุขได้ยาก นะการที่จะมีความสุขในการอยู่ร่วมกันนะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวนะ อยู่กับเพื่อนและสังคมก็ต้องมีหลักธรรมนะ ที่จะ นำความสุขมาให้ถ้าไม่มีหลักธรรมนะก็หาความสุขได้ยากฉะนั้นไม่ว่าจะการครองเรือนหรือชีวิตคู่ทั้งหลายนะ ฉะนั้น หลักธรรมของการครองเรือนนะ เกี่ยวกับ นะผู้ที่จะไปอยู่ในตระกูลสามีสำหรับผู้หญิงนะ ก็ควรรู้ควรมี หลักธรรมบิดาของนางวิสาขานี่ได้ให้โอวาทแก่นางวิสาขานะเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลนะกล่าวถึงครอบครัวเศรษฐีแห่งเมืองภัททิยะแคว้นวังคะชื่อว่าธนัญชัยเศรษฐีซึ่งต่อมาได้ย้ายมาอยู่ที่เมืองสาเกต ซึ่งอยู่ระหว่างเมืองราชคฤห์กับเมืองสาวัตถีนะท่านเศรษฐีมีธิดารูปงามคนหนึ่งชื่อว่านางวิสาขานะต่อมานางวิสาขาเนี่ยได้ทำการสมรสกับปุณณวัฒนมานพบุตรชายของมิคาระเศรษฐี ก่อนส่งตัวนางวิสาขาไปที่บ้านเจ้าบ่าวท่านธนญชัยเศรษฐีก็ได้ให้โอวาท เกี่ยวกับการครองเรือนไว้10ประการนะ คือท่านได้ให้โอวาทว่า 1. ไฟในอย่านำออก 2. ไฟนอกอย่านำเข้า 3. พึงให้แก่คนที่ให้ 4. พึงอย่าให้แก่คนที่ไม่ให้ 5. พึงให้แก่คนที่ให้และไม่ให้ 6. พึงนั่งเป็นสุข 7. พึงนอนเป็นสุข 8. พึงกินให้เป็นสุข 9. พึงบูชาไฟ 10. พึงบูชาเทวดา มาดูข้อที่1เนี่ย ไฟในอย่านำออกหมายความว่ายังไง คือไม่ควรนำความลับและเรื่องราวที่ไม่ดีภายในครอบครัวนะไปบอกเล่าให้คนอื่นภายนอกได้รับรู้นะ นี่คือไฟในอย่านำออกนะ สองก็คือไฟนอกอย่านำเข้าก็หมายความว่าไม่ควรนำนะคำนินทาว่าร้ายเสียดสีด้วยความริษยาจากบุคคลอื่นจากภายนอกมาสู่ครอบครัวของตนนะอันจะเป็นเหตุให้เกิดเรื่องไม่ดีงามและความบาดหมางแตกร้าวในครอบครัวนะ คือไม่ต้องสนใจ คำของชาวบ้านนะจะ ว่าร้ายนินทานะ ก็คือเพราะ งานชาวบ้านนะจะนำให้เรา บาดหมางได้แตกร้าวได้แตกครอบครัวได้นะ ฉะนั้นเราไม่ควรจะนะ สนใจเรื่องของชาวบ้านนะ นี่คือไฟนอกอย่านำเข้า 3 พึงให้แก่คนที่ให้หมายถึงเมื่อมีผู้มาหยิบยืมข้าวของเงินทองก็ควรให้แก่คนที่นำมาคืนเท่านั้นก็คือผู้ที่ ยืมแล้วมาคืนข้าวของของเราเท่านั้นเราควรจะให้บุคคลนั้น 4 พึงอย่าให้แก่คนที่ไม่ให้ก็หมาย ถึง ผู้ที่เคยหยิบยืมแล้วไม่นำมาคืนนะ คราวต่อมา เขายังมายืมสิ่งของของเราไป นะยืมอีกเราไม่ควรจะให้ นะ 5 พึงให้แก่คน ที่ให้และไม่ให้หมายถึงการสงเคราะห์ญาติแม้เขาจะนำมาคืนหรือไม่ เมื่อเห็นว่าเป็นการสมควรก็ควรให้เพราะเป็นญาติของเรานะก็อนุเคราะห์เขานะบางทีเขาไม่มีอย่างนะ ถึงแม้เขา ยืมเอาไปเขาไม่คืนแล้วก็ควรสงเคราะห์เขานี่คือ พึงให้แก่คนที่ให้และไม่ให้นะ 6 พึงนั่งให้เป็นสุขหมายถึงการนั่งในที่อันสมควรคือไม่เกะกะขวางทาง ไม่ต้องแต่คอยลุก เมื่อพ่อผัวแม่ผัวเดินมาและจัดการงานให้เสร็จเรียบร้อย นี่คือพึงนั่งให้เป็นสุขนะ 7 พึงนอนให้เป็นสุขหมายถึงควรนอนที่หลังพ่อผัวแม่ผัวและสามีนะ เมื่อสามีและ แม่ผัวพ่อผัวเข้านอนแล้วจึงเข้านอนคือต้องตรวจตราดูข้าวของ กลอนประตูหน้าต่างหรือฟืนและไฟให้เป็น ระเบียบเรียบร้อยก่อนนะคือตรวจดูข้าวของสิ่งที่ยังทำไม่เสร็จ ทำให้เสร็จก่อนที่จะเข้านอนให้พ่อผัวแม่ผัวและสามีของตนเนี่ย เข้าไปนอนก่อนนะ คือ ลุกก่อนนอนที่หลังนั่นเอง นี่คือพึงนอนให้เป็นสุขนะ8พึงกินให้เป็นสุขก็หมายถึงควรจัดข้าวปลาอาหารสำหรับพ่อผัวแม่ผัวสามีและบุตรให้เป็นที่เรียบร้อยนะ 9พึงบูชาไฟหมายถึงการให้ความยำเกรงสามีและ บิดามารดาของสามี 10พึงบูชาเทวดาหมายถึงให้นับถือบิดา มารดาสามี นี่คือ หลักธรรมนะในการครองเรือนที่จะทำให้เป็นสุขได้ ทำให้ครอบครัวไม่แตกแยกได้นะ ฉะนั้นการที่เราจะนะ ไปอยู่กับคู่ชีวิตอยู่กับสามีเราก็ต้องมีหลักธรรมนะทั้งหลายการที่จะอยู่เป็นสุขได้นะ ฉะนั้นนี่คือหลักธรรมของผู้ที่จะครองเรือน10ประการที่บิดาของ นางวิสาขาได้ให้โอวาทแก่ลูกสาวของตนเอง